สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับผมสอนเทคนิคการแทงคู่เสมอ นะครับผมโดยที่นะครับเราจะแทงเต็งด้วย นะครับ เพื่อที่จะนะครับผมไม่ให้นะครับ เราเสียเงินไปแบบศูนย์เปล่านะครับ ในการแทงคู่เสมอ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ออกแต่ว่ามันยาก นะครับผมเราจึงต้องแทงเต็งไปด้วย นะครับถามว่าแทงตรงนี้มันดียังไงหรอครับ ก็ถ้าเราถูกคู่ใช่ไหมครับ เรานะครับจะได้ถึง 11 ต่อ แล้วเขามีคูณให้เราด้วยนะครับ มีทั้ง 15 ต่อนะครับ 16 ต่อก็แล้วแต่ว่าเขาจะคูณให้เรานะครับ แล้วถ้าเราถูกเสมอเนี่ย เราจะได้ 8 ต่อแล้วก็คืนทุนในฝั่งของที่เราแทงเต็งไปด้วย นะครับ งั้นวันนี้นะครับผมเราก็มาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับ วันนี้ ทุกตาผมจะแทงแค่ 650 บาทต่อ 1 ตา นะครับผมแล้วก็นะครับใช้การดูกราฟด้วยนะครับผมเป็นหลัก นะครับว่าผมชอบตัวไหนผมก็จะแทงในฝั่งของอันนั้น นะครับผมแล้วก็ไอ้เรื่องคู่เสมอเนี่ยมันไม่สามารถดูได้นะครับ ว่ามันจะออกอะไรไม่สามารถไอ้นี้ได้เลยนะครับ เราก็มาแทงหวานเอาไว้ นะครับ เพื่อที่จะนะครับผมนะ เล่นนะครับผมแบบ นะครับมีการคูณเงินเพิ่ม นะครับ มากกว่าที่เราได้เล่นปกติ นะครับ สมมุติว่าเราแทง นะครับผมถูก นะครับ500เราก็จะได้ 1,000 ใช่ไหมครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์ที่เราจะถูก มากกว่านั้นมันก็มีด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยตาแรกผมจะลงทั้งหมด 650 บาทนะครับ แล้วก็แทงในฝั่งที่ชอบนะครับ อย่างผมดูกราฟตานี้นะครับ ผมจะแทง banker นะ โอเคนะครับผมเห็นกราฟไหมเอ่ยนะครับ banker 2 player 1 banker 2 player 1 ผมว่ามันจะเป็น banker นะครับ ผมก็เลยลง banker นะครับผม แต่ผมจะเล่นทุกตานะครับ ด้วยงบเท่าเดิมนะครับ แค่ 650 บาทต่อ 1 ตา นะครับผม มาตาแรกอย่างเงี้ยนะครับผมถูกคู่แล้วนะครับ ถูกคู่เอทแล้วนะครับ ก็จะมาลุ้นว่าจะ ได้ตรงไหนอีก อย่างตาแรกตอนนี้ผมบวก 1,600 บาทนะครับ ได้คู่นะครับผมนะ ทั้งหมดนะครับ 11 ต่อ แล้วก็ยังถูกในตัวของเสมอด้วย แล้วก็ได้ทุนคืนนะครับ ในฝั่งที่ลง banker ไปเมื่อกี้ นะครับ ตาที่ 2 นี่นะครับผมมา ผมก็จะมาลงในตัวเงินเท่าเดิมนะครับ แล้วผมก็ดูจากกราฟนะครับ มันไม่ยอมออกให้ผมใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็ยังแทง banker อยู่นะครับ นะ แล้วผมก็ลงเหมือนเดิมนะครับ คู่เสมอ แทงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มาดูกันว่ามันจะออกอะไร นะครับผม ออกอะไรเอ่ย แต่ผมว่าน่าจะ ออกของเรานะครับผมว่านะ6ชนตอนนี้6เสมอนะครับผมก็จะได้นะครับ950เขาก็จะคืนทุนในฝั่ง banker ที่ผมแทงเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ได้นะครับ8ต่อจากการแทงเสมอ มาดูตอนนี้ผมว่ามันจะมา player แล้วแหละมันไม่มา banker ให้ผมนะครับผมก็ลงนะครับ banker เอ้ย player นะครับผม500บาทแล้วก็มาลงในฝั่งของคู่เสมอตัวละ50บาท นะครับเพื่อที่จะนะครับผม ลองหว่านนะครับในการเล่นนะครับให้มันครอบคลุมมากขึ้นนะครับอันนี้ต่อให้นะครับผมไม่ถูกคู่เสมอถ้าผมถูก player ผมก็ยังได้กำไรอยู่350นะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับมันมีได้มีเสียนะครับมันอยู่ที่การอ่านกราฟของเรานะครับผม9แต้มตอนนี้ ออกคู่ให้อีกอย่างเงี้ยครับผมนะผมก็ถูกในฝั่งของ player นะครับผมได้ 1,000 แล้วก็แทงคู่ไว้50บาทใช่ไหมครับผมก็ถูกในตัวนั้นด้วยได้อีก11ต่อครับอันนี้ผมก็รับมา 1,600 เต็มๆนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็จะแทง banker นะครับผมมาแต่ผมจะลงในส่วนของคู่เสมอเนี่ยเท่าเดิมนะครับเห็นไหมครับผมจะไม่ทบเวอร์วังอลังการนะครับผม นะครับเพราะว่าเล่นนะครับเราต้องมีสตินะครับ มีสตินะครับผม นะครับอย่าโลภนะครับถ้าโลภนี่พังทันทีนะครับ นะถ้าไปแทงคู่เสมอนี่ทีละ500นี่เราพังนะครับอันนี้คือการนะครับหว่านนะครับให้มันครอบคลุมใน ส่วนของบาคาร่านะครับให้มากที่สุด ตอนนี้ผมโดนกินนะครับผมนะเห็นไหมเอ่ยออก player แต่ว่านะครับผมได้คู่นะครับคู่5ในฝั่งของ banker ทำให้ผมเสียตอนนี้นะครับผมทุนแค่50บาท เท่านั้นนะครับเสียแค่50บาทเท่านั้นนะครับ แล้วตอนนี้เรามาดูนะครับว่านะครับผมมันจะออกอะไรผมแทงอะไรดีนะ มาผมจะแทง player มา ครับแต่ทุกคนสังเกตนะครับว่าผมจะแทงในตัวเงินเท่าเดิม นะครับผม นะ ว่า ถ้าเราแทงมากไปนะครับบางทีมันก็จะทำให้เรารู้สึกเซ็งนะครับเวลาเราเสียอันนี้เราเรื่อยๆนะครับแทงเรื่อยๆนะครับผมนะ สำหรับคนที่หัดใหม่นะครับก็นะครับอยากจะแนะนำว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับ ตอนนี้ผมถูก 1,000 บาทเนาะ มันมีแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาแทงนะครับผมอย่าโลภนะครับ มันอาจจะทำให้เรานะครับเสียเยอะได้นะครับผม นะครับ มาอันดูตานี้ผมแทง banker ใช่ไหมครับ500ผมก็จะลงเท่าเดิมนะครับในส่วนของคู่เสมอ นะครับผมเอ้ากดผิด มาเอาใหม่ กดผิดเฉยผมละงงจริงๆ เอ้าไม่ทันอีกโอเคไม่เป็นไรครับผมอันนี้นะครับเป็นการลงทุนต่อ1ตาเนี่ย650 บาท นะครับในการลงคู่เสมอเอาไว้ด้วย นะครับผม เอ้าโชคดีไปเฉยไม่ทันสมมติว่าผมโดนกินใช่ไหมครับผมก็จะโดน650 บาท นะครับทั้งหมดนะครับผม นะครับแค่650 บาทนะครับเหมือนกับเราแทง banker ไม่ถูกเราก็โดน500แล้วใช่ไหมครับ นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเรานะครับผม เหมือนกับแทงให้มัน ครอบคลุมกว่าเดิม นะครับเพื่อ นะครับผมนะป้องกันนะครับ เวลาเราโดนกินเราอาจจะถูกคู่หรือว่าออกเสมอเราก็ยังได้กำไรนะครับ นะผมมาตอนนี้ผมลงในฝั่งของ banker ครับเราก็มาลุ้นกัน นะครับผมว่ามันจะออกอะไรเอ่ย มา อ่ะ ป๊อกแปด ป๊อกแปดชนนะครับผมก็จะได้คืนทุนในฝั่งของ banker แล้วก็นะครับผมได้8ต่อในส่วนของเสมอด้วย นะครับ ตัวนี้นะครับผมเราก็จะได้กำไรถึง350 บาทนะครับเมื่อกี้ ได้แค่300นะครับผมเพราะว่า นะครับเราก็โดนกินไปในส่วนของคู่ด้วย ตอนนี้ผมก็จะลง banker นะครับผมนะ500 บาทแล้วก็แทงคู่เสมอเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ นะผมตรงนี้เป็นตัวเลือกใหม่นะครับผมสำหรับคนที่นะครับผม โดนกินนะครับบ่อยๆ นะครับหรือว่านะครับโดนแบบแทงเต็งไม่ไหวนะครับโดนบ่อยเหลือเกินนะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่จะทำให้คุณนะครับได้นะครับลองดูในแบบใหม่ๆนะครับผม นะครับแต่ที่สำคัญเลยมันอยู่ที่ประสบการณ์ของคุณด้วย นะครับผมในการดูกราฟ นะครับถ้าคุณดูกราฟเป็นเนี่ยคุณได้เปรียบนะครับ ผมและนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำให้กลับไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับจะมีสอนดูกราฟนะครับแล้วก็สอนเดินเงินด้วย นะครับในส่วนของตรงนี้ผมจะมา แทงให้ดูว่าแทงคู่เสมอนะครับเล่นยังไงนะครับให้ save ตัวเองนะครับผมมากที่สุด นะครับแทงคู่เสมอเนี่ยมันไม่มีหลักการใดๆนะครับผมนะแต่ว่าตรงนี้เรามาเล่นเต็งนะครับในส่วนของ การดูกราฟของเรานะครับผมชอบแบบไหนเราเต็งตัวนั้นไป นะครับผม นะอย่างตาเนี้ยนะครับผมชอบ player ผมก็แทง player ไป500นะครับ มา ตอนนี้ผมถูกคู่5แล้วเห็นไหมครับในฝั่งของ player 50 บาทเราก็จะได้ทั้งหมด11ต่อนะ ครับผม กินไปอีกนะครับตอนนี้เขาคูณให้15ต่อด้วยเห็นไหมเอ่ยนะเราก็นะครับผมรับมาเต็มๆนะครับในส่วนของ player เมื่อกี้เรากินนะครับเราก็จะได้ 1,000 บาทใช่ไหมครับแล้วเราได้15ต่อในตัวที่เราแทงคู่ด้วย นะครับ ก็คือการหว่านเมล็ดนั่นเองนะครับผมก็จะแทงให้มันครอบคลุมมากกว่าเดิม นะครับตอนนี้ผมชอบ banker ใช่ไหมครับ ผมก็จะมาแทง banker นะ เพราะว่าผมเห็นกราฟนะครับข้างหน้า นะครับผมเห็นไหมเอ่ย กราฟข้างหน้า มันจะมีน้ำเงินนะครับ ยาวมาแล้วก็แดงน้ำเงิน แดงแดงตอนนี้ผมว่ามันจะมานะครับ น้ำเงิน ใช่ไหมครับ เอ้ยตอนนี้ ผมว่ามันมาแดงนะครับ เพราะว่ากราฟหลังสุดเนี่ยมันเป็นแดงน้ำเงินแล้วก็ นะครับ ผมก็เลยว่ามันจะมาแดงนะครับตอนนี้ก็มาดูกัน นะครับ ในส่วนของคู่เสมอเนี่ยนะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์ถูกนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยตอนนี้ผมถูกในฝั่ง banker เนี่ย แล้วก็โดนกินในฝั่งคู่เสมอเนี่ยนะครับผมก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ นะ แต่แค่การแทงคู่เสมอเนี่ยนะครับ มันก็จะ ถามว่า แบบ มันจะโดนไหมมีเปอร์เซ็นต์โดนเหมือนกันนะครับผม นะครับ แต่ว่าเราก็มาแทงเต็งในส่วนของ Player Banker ที่เราชอบ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์ของคุณด้วยนะครับ การวิเคราะห์ของคุณด้วยนะครับ ในกราฟด้านล่าง เห็นไหมครับ กราฟเนี่ยมันมาน้ำเงินยาวนะครับ แล้วก็มาสลับ แล้วก็คู่นะครับ แล้วออกน้ำเงินยาวอีก นะครับผม แล้วมาตอนหลังเนี่ยน้ำเงินมันจะมาแค่4ใช่ไหมครับ ผมคิดว่า นะครับผมนะ มันมาสลับแล้วมันก็จะมาคู่ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ อย่างตอนนี้ผมก็ถูก banker นะครับผม แต่ก็ยังโดนกินในส่วนของคู่นะครับเสมอ นะ แต่เราก็ยังได้กำไรนะครับ นะครับผม แต่ผมแนะนำเลยนะครับ การแทงนะครับ อย่าโลภ นะครับ อย่าไปแทงคู่เสมอเวอร์วังอลังการนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเสียมากกว่าเดิมได้นะครับผม คุณต้องนะครับ แทงอย่างมีสตินะครับผม เห็นไหมเลยว่าผมจะลงเท่าเดิมตลอด ผมจะลงเท่าเดิมตลอดนะครับงั้นเดี๋ยวตานี้นะผมบวกมาแล้วผมก็จะเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับคนนะครับผมที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะที่มีสูตรนะครับก็นะครับอย่าลืมทักมาคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับผมหรือว่ามีประสบการณ์ดีๆนะครับเกี่ยวกับการแทงคู่เสมอนะครับ มาเล่าให้กันฟังก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ